อันยองค่ะ
อองงานค่ะ
ช่วงนี้เรามา
พักเหนื่อย
ใช่ แล้วก็แวะชม museum ด้านนู้นนะคะ
อย่าอย่าสักพักนึงนะคะ พี่กุ้งสวัสดีค่ะ พี่กุ้งมรกตสวัสดีค่ะ
<laughs> นั่งจากวิวตรงนี้ก็จะเห็นตรงโรงแรมลิสบัวนะคะ
ลิสบัวค่ะ
แล้วก็วิวสวยมาก แล้ววันนี้บรร
อันนั้นคือท่าเรือเนาะท่าเรือค่ะ
ท่าเรือ แล้วบรรยากาศดีดีดูสิ เป็นที่ที่
นี่เซนทอลค่ะ
เนี่ย
ที่เซนทอล
นะอลิซาชีสิที่เราเดินมานี่นี่นี่เห็นไหมตรงข้างล่างนู้นเลยที่คนเดินน่ะ
จากนู่นนะคะ
น่าจากโบสถ์เซนต์พอลจากนู้นเราเดินมา
แล้วเดินขึ้นเลาะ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 ขึ้นมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆจนถึงข้างบน ตอนนั้น
ตรงนี้คือ museum เพื่อนๆมาต้องมา
แต่
museum นะคะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นชุดกีฬาก็จะเข้าไม่ได้
ควรไปคิด อ๋ออยู่ตรงนี้
เขาคิดว่า ใช่ เราก็เลยได้เข้าไปดูนิดนึงอลิซ่าไง
เนี่ยเดินอย่างเงี้ยค่ะ ไอซ่าก็เดินออกไปค่ะปางห้ามยะ
นางห้ามเนาะ เดี๋ยวพาเดินชมด้านนู้น จริงๆวันนี้แทบจะไม่ต้องวิ่งเลยเนาะ
ต้องวิ่ง
แค่เราเดินกันอะ ก็เหนื่อย
เฮลิสบัว
นี่
พี่กุ้งสวัสดีค่ะ
<laughs> อ๋อ นี่คือธงชาติ macau เหรอ สีเขียวนู่นอะ
ธงชาติ macau ค่ะ
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
macau เป็น เมืองขึ้นของโปรตุเกส
เหรอ
ก่อนค่ะ เหมือนฮ่องกงเป็นของอังกฤษนะคะ
อืม แต่จริงอันนี้อะไรอ่ะ ว้ายไม่เอาอ่ะ <laughs> ไม่เอากลัว
น่ากลัวมากค่ะเหมือนทำคุณโซส่งไปดูสิ
กลัว แล้วดูนี่นี่สองตัวแห่ใส่ตรงนี้
ไม่กล้าเดินเข้าไปค่ะกลัว
วันนี้ก็ออกกันเบา
มันจะได้เสียงครึมครึมครึมแต่แต่ไม่ไม่ใช่ว่าอากาศดีนะคะ
ๆท้องฟ้า
ร้อนค่ะท้องฟ้าครึ้มจริงค่ะแต่อบอ้าวค่ะ
อบอ้าวมาก อบอ้าวมาก แต่ก็เป็นที่แนะนำเลยว่าเป็นที่ที่น่าจะมาวิ่งกันตรงนี้เนาะ
เหมือนเป็น เหมือนป้อมปราการได้ดูสิมีปุงมีปืน
อืม อันนี้ยังไงอ่ะ ยามไล่หรือเปล่า ชึบ อันนี้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
น้องหลีหูเนี่ย
นี่ค่ะ ยิงปืนค่ะ
นี่
นี่ห่างอยู่ป้อมปราการอยู่ไอ้ไส้ยิงไม่ดู
ปืนใหญ่นะคะ อี เอ๊ท่าน่ะ บรรยากาศเลิศมากเลยอ่ะ อ๋อ ออกทางนู้นทางเดิม เนาะมารีวิวให้ชมที่ออกกำลังกายของสองสาวนะคะ
ดูปืนดูปืนเรียงตรงนี้สิคะ
นะ
ซึ่งสมัยก่อนมันเป็นแบบว่าเนาะเหมือนป้อมคอยใครจะมาเข้าเมืองใครจะมา
บรรยากาศดี อืม ที่ใส่แว่นเพราะแดดร้อนนะ เราตอนนี้เรามาวิ่งคือเป็นช่วงบ่ายนะคะ
ไม่ใช่บ่ายค่ะเที่ยงครึ่งค่ะ
เรามาออกไวนะคะก็
เที่ยงครึ่งค่ะ
ฮุนโซช่วงนี้
ตอนแรกเป็นงานแดดแดดเป็นไงทาครีมกันแดดกันมาอย่างดีอย่างดี แต่พอ พอพอกำลังจะออกมาเป็นไงคะ
ท้องฟ้ามันครึ้ม
ทาครีมกันแดดเออพี่ฮุนโซแนะนำว่าให้ทาก่อนออกจากบ้านสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนอะไม่ใช่ว่าทาแล้วออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูผิวอลิซ่าสิ ก็ได้ผิวอะนางอะก็ให้นางอะนะผิวอะ แต่อย่างอื่นไม่ยอมนะคะ ขอสู้ แต่ผิวให้นางอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงแล้วค่ะ เนาะยังไงใครที่มา
บ๊ายบายค่ะ
Macau ก็อย่าลืมเดินขึ้นมาให้สุดนะคะ บาย